สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูเมย์นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนขึ้นสู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเปิดเรียนกันเนี่ยเราต้องมาทบทวนการอ่านคำให้คล่องแคล่วซะก่อน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านบัญชีคำพื้นฐานตั้งแต่คำที่ 1 ถึงคำที่ 10 ไปกับครูนะคะ เดี๋ยวพอเปิดเทอมมาเราจะได้เริ่มเรียนอย่างเข้มข้นกัน นักเรียนพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย คำที่ 1 ก็ กอไม้ไต่คูก็ ก็ คำที่สอง กบ กอโอบกบ กบ คำที่สาม กระจก กรอะกระ จอโอกอจก กระจก กระจก คำที่สี่ กระจุย กรอะกระ จออุยอจุย กระจุย กระจุย คำที่ห้า กระดิ่ง กรอะกระ ดออิงอดิง ไม้เอกดิ่ง กระดิ่ง กระดิ่ง คำที่หก กระดุม กรอะกระ ดออุมอดุม กระดุม กระดุม คำที่เจ็ด กระโดด กรอะกระ ดอโอดอโดด กระโดด กระโดด คำที่แปด กระต่าย กรอะกระ ตออายอตาย ไม้เอกต่าย กระต่าย กระต่าย คำที่เก้า กระถิน กรอะกระ ถออินอถิน กระถิน กระถิน และคำที่ 10 คำสุดท้ายของชุดที่ 1 นะคะ คือคำว่า กระเทียม กรออะกระ ทอเอียมอเทียม กระเทียม กระเทียม เมื่อนักเรียนฝึกอ่านคำทั้ง 10 คำตามครูจนคล่องแล้วนะคะ ผู้ปกครองสามารถนำแบบบันทึกการอ่านบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ 1 ที่แสดงอยู่บนหน้าจอนี้ ให้นักเรียนฝึกเขียนลงในสมุด และฝึกอ่านทบทวนกับผู้ปกครอง ย้ำๆซ้ำๆทบทวนจนเก่งได้เลยค่ะ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความใส่ใจลูกหลานเป็นอย่างดีนะคะ ขอให้นักเรียนสู้ๆนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ